สำหรับอัตราการสิ้นเปลืองของตัว Isuzu Mu-X 1.9 นะครับขับระยะทางไกลๆก็จะอยู่ที่ประมาณ 12 กิโลต่อลิตร ก็ถือว่าทำได้ดีพอสมควรนะ รถมีขนาดเกือบจะ 2 ตันนะสำหรับตัว 1.9 วันนี้พาเจ้า Isuzu Mu-X นะครับเดินทางไปที่ นครราชสีมานะครับ ระยะทางก็น่าจะไปกลับประมาณ 400 กิโลเนาะแต่ว่าถ้าขาไปก็ประมาณ 200 กิโลนะครับ ก็ เดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนนะครับมาลองขับกันดูว่าจะเป็นยังไงนะครับสำหรับตัว Isuzu Mu-X 1.9 นะครับ สำหรับตัว 1.9 นะครับขับทางระยะทางไกลๆนะถ้าเทียบกับ 3.0 นะครับก็ถือว่า อัตราการสิ้นเปลืองนะก็จะไม่หนีกันเท่าไหร่นะก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่ครับสำหรับขับระยะทางไกลๆนะแต่ว่าถ้าขับระยะทางไกลๆนี่ก็จะ อาจจะเหนื่อยหน่อยนะครับอาจจะสู้ตัว 3.0 ไม่ได้นะเพราะว่าถ้ามีการออกตัวบ่อยๆเนี่ย ตัว 1.9 อาจจะเสียเปรียบเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะใช้กำลังเยอะหน่อยนะสำหรับการออกตัว ผมสำหรับการเดินทางก็ถือว่าอากาศดีนะวันนี้ก็ไม่ค่อยแดดเท่าไหร่นะครับสำหรับ การเดินทางในวันนี้นะซึ่งถ้าอากาศไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะรถมันก็จะค่อนข้างที่จะ เซฟน้ำมันได้เยอะเพราะว่าเราก็ไม่ต้องปรับแอร์เร่งแอร์แรงนะครับมันก็จะ ช่วยประหยัดน้ำมันนะไม่ได้เปลืองไฟเยอะนะครับแต่มันก็ไม่ได้กินขนาดนั้นเนาะครับผม การขับทางไกลๆนะก็ถือว่าลดอาการเหนื่อยล้าได้ดีนะครับสำหรับเบาะของตัว Mu-X ในเจนนี้ก็ถือว่าใหญ่แล้วก็กระชับแผ่นหลังได้ดีพอสมควรนะครับก็ลดอาการเหนื่อยการล้าเราได้เยอะนะอีกอย่างพวงมาลัยก็ถือว่า ไม่ต้องควบคุมเยอะนะครับก็ถือว่าขับสบายอยู่นะสำหรับตัว Mu-X ในเจนนี้นะแล้วก็การเลี้ยวก็ถือว่า กลับรถอะไรก็ถือว่าทำได้ดีนะแต่ว่าค่อนข้างที่จะ คืนช้าหน่อยนึงนะครับสำหรับตัวพวงมาลัยเนาะแต่ก็อาจจะไม่ใช่ข้อเสียอะไรนะเราก็ค่อยๆดึงคืนเอานะครับใช้ไปนานๆอาจจะ ชินไปเองนะครับ ก็เดินทางมาสักพักหนึ่งก็ถือว่า ได้ระยะทางประมาณหนึ่งแล้วนะมาเจอฝนนะครับนี่ก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะก็ฝนปล่อยๆนะหยุดแล้วครับนี่ท้องฟ้าก็ ไม่ค่อยเปิดเท่าไหร่นะไม่ค่อยมีแดดเท่าไหร่นะครับการขับขี่ก็ถือว่าโอเคอยู่เรื่องการประหยัดน้ำมันอะไรก็ถือว่า อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะ10 กิโลลิตร นะครับก็ ถือว่าโอเคอยู่นะสำหรับรถที่มี ขนาดใหญ่แล้วก็เครื่องเล็ก อย่าง 1.9 นี้นะครับ ขับระยะทางไกลๆเป็นยังไงบ้างครับสำหรับตัว 1.9 นะก็ถือว่าประหยัดน้ำมันนะครับการขับขี่ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ พวงมาลัยนะก็สั่นไหมนะครับบางคนก็บอกว่าสั่นนะสั่นเป็นเจ้าเขานะโดยส่วนตัวนะที่ใช้มาก็ยังไม่ได้ สั่นจนสะท้านมาถึงมือนะครับนี่อันนี้ความเร็วประมาณ 70-80 นะครับนี่ อันนี้มาเจอฝนแล้ว นี่ครับนี่ก็ใกล้ถึงแล้ว ครับก็ใกล้จะถึงแล้วนะสำหรับการขึ้นเขาลงเขาก็ถือว่าทำได้ดีในระดับหนึ่งนะสำหรับตัว 1.9 นะมันก็ไปได้ทุก สถานที่นะไปได้ทุกที่นะสำหรับรถในสมัยใหม่นี้เพราะว่ามัน แรงม้าก็100แรงม้าขึ้นเนาะในนี้ก็150แรงม้านะแต่ซีซีมันจะน้อยหน่อยเนาะอาจจะน้อยกว่าในกลุ่มรถรุ่นเดียวกันนะครับแต่ว่ามันก็สามารถที่จะพาเราไปได้ทุกที่นะโดยเฉพาะตัว 1.9 นี้มันค่อนข้างที่จะ ต้องเขาเรียกว่าอะไร ต้องใช้กำลังเยอะกว่าเพื่อนหน่อยนะสำหรับในการ เรียกกำลังแต่ละครั้งนะถ้าเราได้จอดได้อะไรแล้วนะ มีคนถามว่าถ้าเราไปจอดบนเขาเนี่ยแล้ว เราหยุดรถเนี่ยมันจะออกตัวยังไงก็ เหมือนที่เราจอดปกตินะครับแต่อาจจะต้อง ใช้กำลังเพิ่มขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะสำหรับการออกตัวถ้าติดอยู่บนเขานะครับนี่ครับเจอฝน นี่ครับเวลาเสียงฝนตกเสียงดังแรงไหมนะมีคนถามก็ถือว่า ดังเข้ามาในห้องโดยสารค่อนข้างที่จะ แรงอยู่นะผมว่า สำหรับเสียงฝนนะที่มันถ้ามันตกนะตกแรงๆนะครับก็ถือว่า ดังแรงพอสมควรอยู่นะสำหรับ ภายในของตัว Mu-X นะถ้าเสียงฝนแต่เสียงลมไม่ค่อยดังเข้ามาเท่าไหร่นะครับก็ถือว่าอยู่ในระดับที่ พอดีอยู่ ก็เริ่มที่จะลงเขาแล้วใช้ ก็ประมาณ10กว่ากิโลนะตามที่ป้ายบอกนะครับก็ นี่ครับระยะทางก็จะเป็นประมาณนี้ ก็ดีหน่อยที่เป็นถนน ไม่ใช่วิ่งรถสวนกันนะเป็น4เลนนะครับก็ขับง่ายขึ้นกว่าเดิมหน่อยนะครับ นี่ครับก็จะ อันนี้ใช้เกียร์ดีอยู่นะยังไม่ได้ลงเนินเท่าไหร่ นะครับก็ขับเกียร์ดียาวๆไป นะครับสำหรับเกียร์ออโต้ก็ถือว่าขึ้นเขาลงเขาก็ถือว่าง่ายอยู่แต่ตอนลงเขาเราต้อง ช่วย ปรับไปที่โหมดเกียร์ธรรมดานะถ้าเป็นผม มันจะช่วย ในเขาเรียกว่า engine เนาะจะช่วยเบรกนะครับเราไม่ต้องเตะแต่เบรกบ่อยนะเดี๋ยวเบรกมันจะร้อนนะครับ นี่ครับการขึ้นเขาลงเขา สำหรับตัว 1.9 ก็ นี่ครับดู การเข้าโค้งแต่ก็ต้องใช้ความระมัดระวังนะ มือใหม่ก็เขามีระบบช่วยลงทางลาดชันอยู่ครับ ก็สามารถใช้ได้นะสำหรับออปชันตัวนั้นนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้ดีนะ ถ้าเราเจอทางลงที่มันชันๆหน่อยหรือว่า เราไม่มั่นใจก็สามารถใช้ ออปชันตัวนั้นได้นะครับ นี่ผมก็ใช้เกียร์โหมดเกียร์ M นะช่วย แล้วก็ไม่ต้องแตะเบรกบ่อยนะครับ ก็ให้เครื่องยนต์มันช่วยชะลอความเร็วให้เรานะ นี่ครับ แต่ถ้าเรา ลงเนินอย่างเงี้ย ถ้าเราอยู่เกียร์ D นะรอบมันค่อนข้างที่จะขึ้นสูงนะ นี่ครับก็จะเป็นประมาณนี้ สำหรับตัว 1.9 นะก็ถือว่าไปได้ทุกที่นะแต่เราต้องใช้ความระมัดระวังแล้วก็ใช้ความชำนาญนะในการขับแล้วก็ ขับด้วยความระมัดระวังนะครับนี่ครับตัว 1.9 ก็ถือว่า ทำได้ดีนะขึ้นเขาลงเขา อันนี้ผมก็อยู่ในโหมด ถ้าขึ้นก็อยู่ในโหมดเกียร์ D นะถ้าลงก็จะปรับไปในโหมดเกียร์ M นะแต่ถ้ามันชันหน่อยก็ใช้ตัว ลงทางลาดชันนะครับ ก็ช่วยได้เยอะนะสำหรับตัวขึ้นเขาลงเขานะครับ โอเคครับก็จะประมาณนี้นะสำหรับการขับ mu-x จาก นครระยองไปนครราชสีมา แล้วก็ จากนครราชสีมามาระยองนะก็ถือว่าทำได้ดีนะอัตราการสิ้นเปลืองก็อยู่ที่ประมาณ 12 กิโลต่อลิตรนะเฉลี่ยนะครับก็ประมาณนี้นะ อยู่ประมาณ 12 กิโลลิตรก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ โดยเฉลี่ยนะ ก็ 10 กิโลลิตรขึ้นก็โอเคแล้วผมว่าสำหรับรถที่ เป็นรถ PPV ที่มีค่อนข้างที่จะ เกือบจะ 2 ตันนะก็ถือว่า อัตราการสิ้นเปลืองก็ได้ประมาณนี้นะครับ โดยรวมก็ถือว่าโอเคนะครับสำหรับการใช้งาน ตัว 1.9 นะอาจจะ มีข้อเสียตรงที่มันจะออกตัวช้าหน่อยนะแล้วก็เร่งแซงอาจจะต้องรอรอบหน่อย แต่ถ้านี้ก็ไปเพิ่มตัวคันเร่งไฟฟ้าหรือไม่ก็ไป remap นะครับ ก็จะอาจจะช่วยได้ในระดับหนึ่งเนาะ นะครับ ครับผมก็จะประมาณนี้แหละสำหรับการ รีวิวขับระยะทางไกลๆนะครับสำหรับตัว Isuzu Mu-X 1.9 นะครับ หรือว่าพี่ๆท่านไหนใช้งานเป็นยังไงก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ ว่าใช้งาน ตัว 1.9 หรือว่า 3.0 นะเป็นยังไงนะครับ ว่าอัตราการสิ้นเปลืองได้เท่าไหร่นะการขับขี่เป็นยังไงนะครับ แล้วก็พวกออปชันต่างๆนะใช้งานดีหรือไม่นะครับ ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เนาะ ครับผมก็จะ ประมาณนี้แหละ ยังไงก็ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็ อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ